ครับสวัสดีครับวันนี้ก็ ตรงกับวันเสาร์ ที่สองของเดือนมกราสุขสันต์วันเด็กนะครับพาเด็กๆมาเที่ยวกันนะครับ วันนี้ช่างตั้มอยู่ที่เขื่อนภูมิพลนะครับจังหวัดตากใช่ไหมแม่ เขื่อนภูมิพลจังหวัดตากนะครับก็ ประมาณนี้นะครับก็มาให้ชมกันดูนะครับสวยงามอลังตามากนะครับก็ ด้านล่างตัวโน้นนะครับก็จะเป็น ของกฟผ.พลังการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะครับซึ่ง ทำการผลิตไฟฟ้านะครับปล่อยน้ำ ปล่อยปล่อยกระแสน้ำเพื่อที่จะผลิต กระแสไฟฟ้าส่งต่อให้กับ พี่น้องได้ใช้ใช้ไฟกันนะครับ ก็ อันนี้คือหลังเขื่อนนะครับ มาดูหน้าเขื่อนนะครับหน้าเขื่อน ก็ หน้าเขื่อนเนาะ เดินไปไกลๆ ก็ก็จะมี แพมีร้านอาหารนะครับสวยงามมากสวยงามมากครับเนี่ยฮะ ซูมให้ดูนะครับ เหมือนว่ายืนใกล้ๆไม่ได้อะเสียว <laughs> เออเสียวเสียวเนี่ยฮะ เออนี่คือเขื่อนภูมิพลนะครับเขื่อนภูมิพล เขื่อนภูมิพลกันเลยเนาะฮะนักท่องเที่ยวมาเที่ยวกันพาลูกพาเต้ามาเที่ยว โอเคมา เป็น ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์มากนะครับก็เป็นภูเขา รายรอบโอบล้อมด้วยภูเขาก็มาช่วงหน้าแล้งนะฮะก็ยังไม่เขียวขจีเท่าไหร่ถ้าเป็นหน้าฝนน่าจะโอเค นะครับก็นี่สาวๆนะครับมาเที่ยวกันนะครับใส่เสื้อของทีมงานช่างตั้มด้วยนะครับ นี่สาวๆเห็นไหมฮะ สาวๆมาเที่ยว อืม
ไปกับ
ไปยังลูก
เสียว
หืม ปะ เออเดี๋ยวเดี๋ยวไปที่ที่อื่นต่อจะจะไปจะไปไหนต่อดี
บอกว่าบอกว่าดูที่นี่เสร็จแล้วก็บอกว่าไปหาที่พักไม่ใช่เหรอ
เออก็ไปกินข้าวก่อนไหมอ่ะเออ
ได้นะ
ครับผมก็
นี่ไง
เดินเดินเดินขึ้นเขาไหมแม่ เนี่ยไอ้ตรงบันไดเนี่ยไปไหว้ศาลเจ้าพ่อไหม เนี่ยตรงเนี้ย
ไม่รู้ว่ามันมีบันไดอยู่อ่ะเห็นไหม
เนี่ย เดี๋ยวจะมีบันไดขึ้น มองมองไม่เห็นเลย
หนูเห็นนะสีเขียวด้วย ไม่เห็นจริงอะแม่หนักสีเขียวน่ะ
โอ้เนี่ย
ไหนอะ
เดี๋ยวขึ้นบันได
หนูไม่เห็นนี่
อันนี้ก็เป็นอาคาร
พอรถ
อาคารประชาสัมพันธ์ นะครับ นักท่องเที่ยวมาหลากหลายมากนะครับ มาทั้งมาล่องแพมาทานอาหาร มาพักแรม เนี่ยหนูบางเนี้ยบางเนี้ยบางเนี้ย เดี๋ยวจะไปสักการะ สักการะเอ่อ ไหว้พระบนเขาพี่ปั้นตรงนี้พี่ปั้นลูก บนเขาเดี๋ยวเดี๋ยวเดินเอ่อหลวงพ่อ
ไอติมอ่ะ
เจ็ดกษัตริย์
อยากกินไอติ
เจ็ดกษัตริย์
ม
เออ เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาไปไปไป นี่กำลังขึ้นไปแล้วไป
ขึ้นไปซีปูน
เดี๋ยวจะพาไปดูชมวิวแบบ ข้างบนสูงๆเลย
ขึ้นมา เยอะเลยอะ
นี่พาสาวๆขึ้นไป สายลุยฮะสายลุย พาเจ้าสาวมาเที่ยว วันเด็ก แห่งชาติเสาร์ที่สองของปี นะครับเดี๋ยวจะไปดูชมวิวกัน ข้างบน โอ้ยสูง แค่ตากล้องนี่ก็เหนื่อยแล้ว เป็นไง
ขึ้นมา
ฮะป้าป้า
ชวนขึ้น
ป้าป้าชวนมามาอีกหน่อยมาเร็วอีกนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวไม่สูงนะไม่สูงนิดเดียวไม่สูงไม่สูง ป้าเองไปอีกนิดเดียวเนี่ยถึงแล้วไป
มันเป็นศาลจริงเหรอ
ฮะ ใช่ใช่ไป ใช่ใช่เป็นศาลเจ้าพ่อ เจ็ดพระองค์
รู้ได้ไง
ใช่สิก็
พ่อเคยมาด้วยเหรอ
ไม่เคยมาก็เขาเขียนป้ายไว้ข้างล่างอะลูก
ไหนอะ หนูลืมไปคุณครูบอกว่าห้ามใช้แรงเยอะ
ใช่
ถ้าใช้แรงเยอะจะทำให้เหนื่อย
ฮะ
ขึ้นอีก
หมดแล้ว
ยัง
ไหนขึ้นหน่อยลูก <laughs> โอ้ยนึกว่าแค่นี้เปล่าเหรอ
ขึ้นไหมล่ะหนูไม่ขึ้นนะ
สูงเอาเด็กๆพอแล้วเด็กๆว่าไม่ไหวแล้ว
เขาขึ้นคนเดียวเลยถ้าอยากขึ้นอ่ะ
เอา สูงมากเลย
ไม่ไปแล้ว
เนี่ยฮะ
ลง
ไปไหมลูกไหวไหม
ไม่ไหว
ไม่ไหว
ถามแม่ก่อนว่าแม่ไหวไหม
อีกแค่ครึ่งทางเองนิดเดียวเองน่ะ
โอ้ยขึ้นทางอะไร
แค่นี้ก็ชัน
ก็ว่าทำไมถึงไม่มีคนมา
อ่ะเดี๋ยวนั่งรอป้าหนึ่งป้าลองขึ้นไปดู ไปเด็กๆเด็กๆยอมแพ้ เดี๋ยว ช่างตั้มจะพาไปดูข้างบน อีกขั้นหนึ่ง โอ้ย แค่เข้าใจว่าตรงจุดที่ที่เด็กๆพักกันนึกว่าเป็นจุดที่ เอ่อ
หนูว่าไม่มีใครขึ้นมา
เจ็ด พระเจ็ดพระองค์อยู่ ประทับอยู่ไม่ใช่
ไม่ใช่เออใช่
อ๋อสาวๆบอกว่า
มากันแค่สองคนอีกสองคนเขาไปนั่งพัก คนได้ไงเนี่ย หนูว่าแล้วคนไม่มา
เดี๋ยวสิ ถ่ายเลย สูงไหม ฮะ สูงไหมลูก
สูงมาก มันจะไม่ไหวแล้ว มันสั่งน้ำมาด้วยนะ
<laughs> นู่นสองสาวนู่น ตรงนู้นนี่ก็สองสาวขึ้นมาเขาเขาขึ้นมากับป้า
โอ้โห มึงนั่งก่อน
เดี๋ยวจะพามาชมวิว
เดี๋ยว
นะครับสวยมากขึ้นขึ้นมาสวยมากไม่ผิดหวัง มา ตามมา นี่ฮะ ว้าวสวยอะ สมใจมาเลย
โอ้
มาดูมาดูมาดู
เฮ้ย
โอ้
โอ
สุดๆ
้
หายเหนื่อยเลยครับ
สวยจริงนะ
ว้ามาดูอีกที มามามา นี่ ถึงแล้ว เนี่ยครับมาถึง จุดหมายแล้วเดี๋ยว ดูวิวกัน โอ้โห สวยงามมาก โอ้ย สวยสวยสวย เนี่ยฮะเขื่อนภูมิพล นะครับ โดยรวมเลยโอ้โหสวยนะ
ไม่ไหวเหนื่อยคอแห้งด้วย
เหนื่อยไหม เหนื่อยใช่ไหม โอเคซีซั่นนี้ก็ ขอ
หนูชอบนะ
อ่า พักเบรกไว้แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวซีซั่นหน้าเดี๋ยว จะมีอะไรเดี๋ยวช่างตั้มอัปโหลดให้ดูไปเรื่อยๆนะครับซีซั่นนี้ก็ ก็โอเคครับผมสวัสดีครับ เหนื่อย เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย